เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวและสถานีควบคุมไฟป่าเชียงดาวรวมทั้งฝ่ายปกครองและชาวบ้านในพื้นที่เร่งระดมกำลังเข้าไปดับไฟป่าบริเวณดอยนางพื้นที่บ้านหัวทุ่งตำบลเชียงดาวบ้านขุนค้อนและที่บ้านสหกรณ์ตำบลเมืองงายอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ที่ลุกไหม้ต่อเนื่องหลายวันสร้างความเสียหายกว่า 1,250 ไร่ค่ะ นอกจากกำลังภาคพื้นดินแล้วนะคะยังต้องใช้อากาศยานบินตรวจแนวไฟป่าทิ้งน้ำดับไฟจำนวนหลายสิบเที่ยวบินอีกด้วยจนกระทั่งสามารถควบคุมไฟได้และยังจัดเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าประจำจุดดอยนางเพื่อเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ขณะที่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยพิทักษ์ป่าประจำจุดตรวจสกัดก็เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบบุคคลเข้าออกค่ะเพื่อป้องกันการลักลอบเผาป่าล่าสัตว์หลังจากนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชลงนามประกาศปิดเขตพันธุ์รักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ป่าเชียงดาวนะคะเป็นการห้ามบุคคลภายนอกเข้าพื้นที่แล้วยังตั้งคณะกรรมการแก้ปัญหาการบุกรุกป่าการลักลอบล่าสัตว์และเน้นเรื่องการบังคับใช้กฎหมายโดยจัดที่ดินและฟื้นฟูระบบนิเวศทั้งหมดอีกด้วยค่ะ